โอ้แรงจัดครับอำเภอปากช่อง ดูสภาพ ใบทุเรียนครับตอนนี้5 โมงเช้า ร้อนจัด แรง ใบทุเรียนนี่ขาดน้ำตกหมดเลยครับ มองเห็น ทุเรียน ลูก ภาษาอีสานเขาเรียกลูกโคโลเคเล <laughs> ชัดเลย แต่ว่าใบตกหมดทุกใบนะครับอาการลักษณะ ทุเรียนขาดน้ำ มันจะไปรอดไหมนี่ ทำไมมันแรงจังปีนี้ โอ้ ขนาดไปเช้านี่รดน้ำไปทีหนึ่งยังไม่ฟื้นเลยครับนี่ ยังมา5 โมง ไปหมดแล้ว ทุกใบ ห้อยหมดครับไม่มีใบไหนที่ฟื้นตั้งชี้ดูชี้ดีเลย ดูลักษณะใบ ทุเรียนร้อนนะครับขาดน้ำเนี่ย มันปกติมันต้องชี้ขึ้นฟ้าแบบนี้ครับถ้าทุเรียนน้ำไม่ขาดนะครับ อันนี้ลงหมด โอ้ยอดใบก็จะออก นานกว่านี้สงสัยเป็นก้านธูปแน่ๆเลย รดน้ำให้ทุกวันนะครับแต่ว่าก็ยัง ไม่สู้กับอากาศ มันร้อนจัด ทุเรียนก็ใหญ่ใกล้ จะได้ตัดขายแล้วครับแต่ว่าโอ้โห ขาดน้ำแรง พอใบเขา หุบลงนะครับไม่ตั้งชี้โดชี้เดี ทุเรียนก็มองเห็นเป็นลูก ทุเรียนเต็มไปหมด <laughs> ก็ยังดี แต่ว่า มันจะโตทันไหมล่ะแบบนี้ใหญ่แล้วล่ะครับเดือนหน้านี่ก็ น่าจะตัดผลผลิตได้แล้วเก็บได้แล้ว โอ้โห คนทำสวนทุเรียนถ้ามองเห็นใบทุเรียนหดๆอย่างนี้หมดเนี่ยโอ้อาการแย่ ต้อง เร่งเติมน้ำให้เลยครับไม่งั้น มีหวังลูกร่วงอีกรอบแน่เลย ต้องปล่อยสายยางทิ้งอย่างนี้ครับไปให้มันซึมลงลึกๆเหมือนฝนตกอะ ภาคอื่นเขาตกกันจังครับแต่ของผมไม่มีเลยแห้งแก๊ก เอ้ย แย่จังเลยปีนี้ สังเกตง่ายนะครับถ้า ใบหุบๆอย่างเงี้ยทุเรียนขาดน้ำครับอาการขาดน้ำนี่ดูได้เลย ห้อยล่องแล่งไม่มีอันไหนชี้สักอันเลย หมดสภาพ ดูต้นใหญ่ครับ ลงหมดทุกอันครับไม่มีตั้งขึ้นเลย นี่คือ ดูแล้วไม่น่าเลยมองแล้ว เป็นห่วง ต้องเพิ่มน้ำอย่างเดียวครับช่วงนี้เพราะว่าทุเรียนใกล้แก่จัดแล้ว ใกล้จะได้ตัดขายแล้ว ก็ปล่อยให้มันซึมลงลึกๆเหมือนฝนตกนะครับปล่อยมัน พยุงได้แค่นี้แหละครับ